ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
แล้วทุกอย่างที่อยู่นี่คือแกะสลักใช่ไหมคะ
แกะสลักทั้งหมดฮะแกะสลักทั้งหมดแกะสลักแบบกรรมวิธีแบบโบราณโบราณซึ่งผมเรียนว่าปราสาทหลังนี้เนี่ยก็เทียบชั้นของชิ้นงานแกะสลักหรือสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ที่สร้างจากไม้เพียงแต่ว่าความยากเนี่ยมีมากตรงที่ว่าวิธีที่จะนำชิ้นส่วนแต่ละส่วนแต่ละชิ้นแต่ละก้อนแต่ละองค์เทวดามาติดปฏิปต่อกันให้คงยึดอยู่ได้ในสถาปัตยกรรมหลังใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เขาก็ไม่ได้ใช้ตะปูไม่ได้ใช้เหล็กไม่ได้ใช้ปูน
หนูกำลังจะถามเลย
ฮะ
ว่าเขาใช้อะไรอะคะถ้าเขาไม่ใช้ตะปู
ก็ ใช้เข้าริมเข้าเดือยแบบวิธีช่างโบราณจริงๆอันนี้เป็นสืบสานมาจากกรรมวิธีแบบโบราณโบราณที่เขาทำกันจริงๆนะฮะเอาไม้มาต่อกับไม้โดยวิธีกรรมต่างๆใช้ยางของเนื้อไม้เองเป็นกาวที่จะติดตัวเขาเองใช้ไม้ตัวเขาเองเหลาเป็นแหลมๆให้เป็นตะปูเพื่อจะเอาตัวเขากับตัวเขายึดติดกัน แกะสลักมาแล้ว30กว่าปีนะฮะปีนี้เป็นปีที่34 แล้วก็
คือยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
อ๋อยังฮะก็คือถ้าเสร็จแล้วก็จะมีลวดลายที่ละเอียดวิจิตรการตาแบบนี้แต่ทีนี้ที่เห็นเนี่ยยังเป็นพื้นเรียบๆอยู่ต้นเสาต้นอะไรซึ่งต้องทำต่ออีกมากมายฮะ
อีกหลายปีแน่เลยค่ะ
ก็คำนวณไว้อาจจะประมาณสัก20ปีจะเสร็จ หลังจากนี้
เป็น50 กว่าปี
50กว่าปีใช่ครับ ครับนี่เป็นพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้รับประทานมาจาก สมเด็จพระสังฆราช แล้วก็ด้านล่างที่เป็นพระอบ เห็นเรียงกันก็เป็นของพระสาวกต่างๆนะฮะพระอรหันตธาตุ ในโลกนี้ความเป็นสัจธรรมเนี่ยต้องมีครอบครัวถ้าไม่มีครอบครัวไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็จะไม่มีลูก
ค่ะ
นี่คือหนึ่งเรื่องแล้วที่เป็นสัจธรรมข้อสองคือโลกนี้ก่อกำเนิดมาด้วยอะไรก็ที่เรายืนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะสี่องค์ที่เห็นรอบๆตัวเรานี่คือดินน้ำลมไฟที่เป็นที่กำเนิดโลก
มนุษย์เป็นเพียงฝุ่นละอองเล็กๆของโลกและจักรวาลเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลและผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจักรวาล ร่างกายและสังขารย่อมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาที่ล่วงเลยไปแต่ความจริงและความดีจะเป็นอมตะ สำหรับวันนี้นะคะที่ปราสาทสัจธรรมเนี่ยเราได้ความรู้มากๆเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ฉัตรนะคะที่มา
ครับ
มอบความรู้ให้กับพวกเราขอบคุณพี่ฉัตรนะคะขอบคุณค่ะ
คุณครับครับยินดีครับ
ว้าว
ค่ะ แล้วมื้อนี้เนาะค่ะตาลกับน้องนิวเนาะก็ได้พาท่านผู้ชมไปเห็นภายในปราสาทสัจธรรมแล้วว่าสวยงามอลังการ Amazing ขนาดใดแน่แล้วลำดับต่อไปเราไปกันที่
ใช่แล้ว <laughs> ทะเลค่ะ เรามาที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เราก็จะพลาดไม่ได้เราจะไปทะเล
ทะเลทะเลทะเลเราจะไปดูเรือใบ
ส่วนจะเป็นทะเลที่ไหนนะคะ ต้องรอลุ้นไปกับเรานะคะ ไปเลย ตอนนี้นิวกับพี่ตาลนะคะ ก็อยู่ที่หาดจอมเทียนค่ะ พัทยาใต้นั่นเองค่ะ
การเข้าวัดเนี่ยไม่เสียหาย
เวลาปฏิบัติไปเรื่อยๆ
ทำให้มันชำระล้างใจเรา
เป็นผู้ดูผู้รู้ไม่ต้องคิด
จิตจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
และสถานที่ที่เงียบสงบนะคะ อย่างที่เราทั้งสองคนได้บอกไปเนาะก็จะเป็นที่ไหนไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ใช่ที่วัดภัททันตะอาสภารามค่ะ
ค่ะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านผู้ชมคะแล้วตอนเช้าที่ผ่านมาเนาะเราทั้งสองคนก็ได้ใส่บาตรทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้มาแค่ใส่บาตรอย่างเดียวพี่ตาล เราก็จะมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมของที่นี่ด้วยค่ะ และเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ว่าคอร์สปฏิบัติธรรมของที่นี่จะสนุกแล้วก็จะสงบขนาดไหนนะคะ ไปพร้อมกับพวกเราเลยค่ะ สองข้างทางก็จะเป็น
ต้นไม้
ต้นไม้ และถัดจากต้นไม้ไปก็จะเป็นบ้านพักสำหรับคนที่มาปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ความเป็นมาของที่นี่นะก็คือสืบเนื่อง ตั้งแต่ สมัยแรกๆเลย ก็คือหลวงพ่อดร.ภัททันตะอาสภมหาเถระเนี่ย ท่านเป็นภิกษุชาวพม่า นะ เข้ามาประเทศไทยเราก็เมื่อปีพุทธศักราช 2496 นะ เข้ามาแล้วก็อยู่ที่วัดมหาธาตุ สอนวิปัสสนากรรมฐานแนวสติปัฏฐาน ที่หลายคนรู้จักกันว่าแบบพองหนอยุบหนอนะ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ